สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Crochet by Mai นะคะ วันนี้ไหมจะชวนทุกคนมาถัก bikini แบบสามเหลี่ยมคางหมูนะคะ โดยเราจะทำให้เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมให้ดูนะคะ ทำเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ จากนั้นนะคะเราจะถักที่ความยาวความกว้างตรงนี้นะคะ10 นิ้ว จากจุดเริ่มต้นจนถึงตรงนี้นะคะ คือ 10 นิ้วเนาะ แล้วก็อันนี้ขึ้นไปก็ 10 นิ้วนะคะ จากนั้นเราจะถักครึ่งหนึ่ง หาก แบ่งครึ่งนะคะ ตรงนี้ แบ่งครึ่งหนึ่ง ก็เป็น 5 นิ้ว อันนี้ก็ 5 นิ้วนะคะ แล้วเราก็จะตีเส้น ไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็นตรงนี้นะคะ เราจะลบตรงนี้ออกเนาะ ก็จะได้เป็น 1 2 3 4 5 5 เหลี่ยมนะคะ เชือกเราก็จะทำเชือกขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็ไปผูกกัน แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็เอามาผูกกัน สองฝั่งนี้มาผูกกันด้านหลังนะคะ ตรงนี้อาจจะประมาณ 5-6 นิ้วนะคะ แล้วแต่เลยเนาะ โดยประมาณนะคะ ค่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ เราไปเริ่มตรงจุดนี้กันค่ะ เราจะถักลาย F ทั้ง ตัวเลยนะคะ เราจะใช้เบอร์เข็ม 6/0 นะคะ และใช้คอตตอนนะคะ ในการถักเนาะ โดยเราจะถักโซ่นะคะ ให้ได้ประมาณ 9 นิ้วครึ่งหรือว่า 10 นิ้วนะคะ ถ้าใครใช้คอตตอนเส้นใหญ่แบบนี้นะคะ ให้ถักแค่ 9 นิ้วครึ่งหรือว่า 9 นิ้วก็พอค่ะ เพราะว่าเวลาเราถัก ตัว F มันก็จะดูยาวขึ้นแล้วนะคะ เราจะถักโซ่ค่ะ ทำปลายไหมให้เป็นปมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะถักโซ่แบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ให้ได้ความยาว 9 นิ้วนะคะ สมมุติได้ 9 นิ้วแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะถักโซ่ 2 หลักค่ะ หลังจากนั้นถัก F ลงในหลักที่ 3 นะคะ การถัก F ก็คือการ ถักพันหัวเข็ม 1 ครั้งนะคะ แล้วก็เลื่อนผ่านทีละ 2 ห่วงค่ะ จะถัก F ลงในทุกๆหลักเลยนะคะ จนถึงหลักสุดท้ายนี้เลยนะคะ ค่ะเมื่อถักมาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะถัก F ลงในหลักสุดท้ายค่ะ จากนั้นถักโซ่ 2 หลักนะคะ แล้วพลิกชิ้นงาน ถัก F ลงในหลักที่ 2 นะคะ ในหลักแรกเราจะไม่ถักนะคะ เพราะว่าตัวโซ่ก็เหมือนกับตัว F แล้วนะคะ เราจะถัก F ลงในทุกๆหลักเลยค่ะ ถักจนไปถึงตรงหลักสุดท้ายนี้นะคะ ตรงหลักโซ่นี้เราก็จะถัก F ใส่ด้วยนะคะ แล้วเราจะถักให้ได้ความสูงที่ประมาณ 5 นิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะถักมาให้ได้ประมาณ 5 นิ้วนะคะ สูงประมาณ 5 นิ้วแล้วเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆลดไปทีละหลักนะคะ จนได้ความสูง 10 นิ้วค่ะ ตรงฝั่งนี้นะคะ 10 นิ้ว ค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ เมื่อเราได้ความสูงตามที่เราต้องการนะคะ ก็คือ 5 นิ้วเนาะ เราก็จะมาถัก ลดหลักกันเลยนะคะ โดยเราจะถักโซ่ 2 หลักนะคะ 1 2 แล้วพลิกชิ้นงานค่ะ จากนั้นนะคะเราจะถัก F ลงในหลักที่ 2 และในหลักที่ 3 แล้วค่อยรวบพร้อมกันนะคะ เรียกว่าถัก F รวบนะคะ 2F รวบเนาะ แล้วรวบพร้อมกัน จากนั้นเราก็จะถัก F ลงในหลักถัดไปเรื่อยๆนะคะ จนจบแถวเลยเนาะ เราจะลดหลักเฉพาะตรงนี้นะคะ ค่ะเราก็ไปลดหลักให้ได้ แล้วก็กลับมานะคะ มาถึงตรง3หลักสุดท้ายนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ เมื่อเราถักมาถึงตรง3หลักสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือตรงหลักนี้ หลักนี้ แล้วก็หลักนี้นะคะ เราจะถัก 3F แล้วรวบพร้อมกันค่ะ 2F แล้วนะคะ 3F ลงในหลักสุดท้ายค่ะ แล้วรวบ จากนั้นนะคะ ถักโซ่2หลักค่ะ พลิกชิ้นงานนะคะ แล้วถัก F ลงในหลักที่2และ3นะคะ รวมกับตัวโซ่ก็คือ3หลักนะคะ จากนั้น รวบหมดทั้ง3ห่วงนะคะ แล้วถัก F หลักต่อหลักไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะเห็นว่ามันเริ่ม ลดลงแล้วนะคะ เราก็จะถักให้ได้ ให้ตรงขอบนี้นะคะ ได้ความยาวที่ 10 นิ้ว หรือว่าขนาดที่เราต้องการนะคะ ถ้าเราอยากจะเพิ่มขนาดของตัวเสื้อจาก 10 นิ้วนะคะ เรา 10 นิ้วนี่สำหรับ อก 32 กับ 34 นะคะ ถ้าใครอยากจะได้ใหญ่กว่านี้นะคะ สามารถที่จะเพิ่มจาก 10 นิ้วเป็น 12 นิ้ว 11 นิ้วขึ้นไปนะคะ ได้เลยนะคะ ก็จะเพิ่มไซส์ได้ค่ะ เราจะถักลดหลักไปเรื่อยๆนะคะ ให้ได้ ให้เฉียงขึ้นไปแล้วก็ตรงนั้นกลายเป็น 10 นิ้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ เมื่อเราถักได้ความสูงตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ตรงที่เราลดหลักไปค่ะ ได้ความสูงตามที่เราต้องการเนาะ เราก็สามารถที่จะพับทบ ตรงกลางนะคะ ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของเราเนาะ พับทบให้ขนาดตรงที่ 10 นิ้วนะคะ เท่ากันเนาะ แล้วก็ ข้างบนนี้นะคะ เราก็จะวัดได้ประมาณ 5 นิ้วนะคะสำหรับคนที่ถัก 10 นิ้วนะคะ ส่วนคนที่ถัก 11 นิ้วหรือ 12 นิ้วนะคะ ก็จะได้ 7-8 หลักค่ะ อันนี้เราถักเป็น 11 นิ้วเนาะ ก็จะได้ 8 ตรงนี้นะคะ เราก็จะลดได้ 8 นิ้วนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น 5 นิ้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวข้างๆใช่ไหมคะ เราจะถักโซ่ ให้ได้ความยาวที่เราจะมัดผูกไว้ที่ด้านหลังนะคะ เราก็จะถักโซ่ ลอดผ่าน1ห่วงแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อเราได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะตัดไหมค่ะ แล้วดึงตรงนี้ให้ตึงนะคะ ก็จะเป็นปมแล้วเนาะ ไม่หลุดแล้วนะคะ เราจะไปถักโซ่ตรงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ของตัวข้างๆเสื้อเนาะ แล้วก็ถักโซ่ตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงด้านหน้านี้ ข้างบนนี้นะคะ ไว้ผูกที่คอนะคะทำปลายไหมนะคะ ให้เป็นปมค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกว่าเราจะเอาด้านไหนเป็นด้านหน้าด้านหลังนะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะถักลาย F เป็นลายริมได้เนาะ ทั้งตัวเสื้อเลยนะคะ เราจะเอาตรงนี้เป็นด้านหน้านะคะ แล้วก็แทงเข็มลงไปในหลักสุดท้ายเลยค่ะ แล้วก็ควักไหมขึ้นมา ถักโซ่ไปให้ได้ความยาวตามที่เราต้องการค่ะ แล้วก็อย่าลืมเก็บปลายไหมนี้นะคะ เข้าไปในตัวเสื้อของเราเลยเนาะ ก็เก็บปลายไหมไปตามหลักต่างๆนะคะแบบนี้นะคะ เราก็จะไปถักโซ่ให้หมดทั้ง3ด้านเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูชิ้นงานตัวเต็มกันค่ะ ว่าจะออกมาสวยขนาดไหนนะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาถักของตกแต่งตัวเสื้อของเรานะคะ เราจะถักเป็นวงกลมเนาะก้นหอยค่ะ จะถักเป็นกระดุม เหมือนกับเป็นกระดุมตัวเสื้อของเรานะคะถ้าใครมีกระดุมอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะใส่กระดุมให้กับตัวเสื้อของเรา เพิ่มความน่ารักคิ้วๆให้กับงานของเราได้เลยนะคะ เราจะทำปลายไหมนะคะ ให้เป็นวงกลมนะคะ หลังจากนั้นเราจะถักโซ่3หลักค่ะ แล้วถัก F หรือพอ1คอลงไปในห่วงวงกลมนะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ อยู่12หลักค่ะ อันนี้เราสามารถที่จะติดกระดุมได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ ถ้ากระดุมเราเม็ดใหญ่นะคะ ก็ติด 3 อันก็พอนะคะ ส่วนใครที่กระดุมเล็กเนาะก็สามารถที่จะติดหลายอันได้นะคะ เราก็จะถัก อันนี้ถักเป็นกระดุมหรือว่าเป็นวงกลมนะคะ ได้เป็นอันใหญ่เลยเนาะ เราจะถักเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ 3 อันเนาะ 3 ชิ้นนะคะ ถักให้ได้ 12 หลักค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาเลื่อนห่วงตรงหลักแรกค่ะ แล้วถักโซ่1ปิดชิ้นงานนะคะ แล้วตัดไหมได้เลยค่ะ ส่วนตรงไหมตรงนี้นะคะ เราก็จะดึงให้ตึงนะคะ ดึงให้ตึงที่สุดค่ะ ก็จะได้แบบนี้เนาะ เราจะถักแบบนี้นะคะ อยู่ 3 อันนะคะ แล้วเอาไปเย็บติดกับตัวเสื้อกันค่ะเมื่อเราเย็บเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เนาะ ส่วนถ้าเกิดใครอยากจะถักเป็นดอกไม้ติดก็ได้นะคะ ก็สวยเหมือนกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากไหมค่ะ ขอบคุณค่ะ